สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับรายการสวนกระแสนะครับผมผมชิดนะครับดำเนินรายการสำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นข่าวใหญ่นะครับแถวเลียบถนนเอกมัยรามอินทรานะครับ ก็วันนี้เรามีปัญหาที่จะต้องมาถกกันนะครับโอเค เริ่มจากดื่มน้ำก่อนนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ใจชื่นๆกันนะครับแล้วเดี๋ยวมาเล่ากันนะครับโอเค ฝั่งนี้เป็นฝ่ายคู่เอ่อคู่กรณีอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็นี่เป็นฝ่ายเจ้าทุกข์นะครับ เดี๋ยวจะให้เล่าสักนิดนึงนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
ก็คือทุกวันนี้นะคะ เข้าหมู่บ้านมาก็อืมอยากนอนอยากอะไรอยากพักผ่อนทำงานอะเนาะ
อืมครับ
และทีนี้บ้านข้างๆเนี่ยเขาท่อเขาเสียงดังลั่นมากๆเลยคือแบบอยากพักผ่อนก็พักไม่ได้อยากนอนก็นอนไม่ได้สักหนึ่งบึ้นก็แป๊บหนึ่งบึ้นอะไรของเขาก็ไม่รู้
อืม แล้วส่วนใหญ่เสียงนี่จะมาช่วงไหนครับ ช่วงแบบเช้าๆหรือเย็นๆหรือทั้งวัน
เช้าเช้าทั้งเช้าเช้าตู่ด้วยแล้วก็มีช่วงค่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงเวลาแบบกลางคืนดึกๆอืม
โอ้โห เป็นยังไงบ้างครับ มันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าครับ
มันเป็นยามวิกาลเลยค่ะ
คุณบอบูมครับ
ก็ผมออกไปเที่ยว
ตอนช่วงกลางคืนเหรอครับ
ผมออกไปเที่ยวกลางคืน
หรือว่าช่วงเช้าเพิ่งจะกลับ
ช่วงเช้าผม ผมไปทำงาน
อ๋อครับผม
ผมก็ต้องสตาร์ทรถออกปะ
แต่มันยามวิกาลไง
อ่า
ก็ท่อผม
คุณ
เป็นยังไงครับ
ทำมาแพง
อ๋อ คุณขับรถอะไรครับเนี่ย
ขับ Porsche
โอเค เราเพิ่งเปลี่ยนท่อมาใหม่
Carrera ไนน์วันวัน
เอ้ย แล้วท่อตัวไหนครับที่ใส่ไปแล้วเสียงดัง
เอาให้เห็นกล่องไหมครับ เนี่ยเอามาด้วยไง
ๆ โอ้โห นี่คุณยกมาเลยเหรอเนี่ย
Akrapovic Pure Power
เสียงนี้นั่นเองที่ทางเจ้าทุกข์รู้สึกไม่ดีมากๆ
ใช่ครับ
โอเคครับ แล้วเป็นยังไงต่อครับ มันท่อตัวนี้มัน
มันมีเขาเรียกว่า เป็นวัสดุที่พิเศษ
พิเศษพิเศษยังไงครับ
ครับ เป็นไทเทเนียม
ไทเทเนียม
น้ำหนักเบา บวกแรงม้าประมาณสิบตัว
อ๋อ โอ้โห ลึกซึ้ง
เสียงก็มีความเท่ของเขาอยู่แล้วนะฮะ เป็นท่อจากสโลเวเนียชั้นนำ
อือฮึ สโลเวเนียโอเคครับ
ระดับโลก
ก็คือเป็นท่อแบบ
ต่อวาล์วตรงรถสวยงาม perfect หยิบเข้าหยิบออก perfect มากๆ
โอ้โหเขาบอก perfect มากๆเลยนะครับ โอเคครับ
ทำไมครับมันไม่ดีตรงไหนฮะ
มันแค่ดังอ่ะมันดังลั่นเฉยๆแล้วแบบ
ผมใช้ท่อแบบนี้ผิดตรงไหน ผมสั่งแค่ slip-on นะเนี่ย ผมยังไม่ทันสั่ง downpipe เลยนะคุณผู้ชม
มันรำคาญ
โอ้โห
ผมผิดเหรอ
สปอนนะครับผม
อย่าเดาไปเลย
ผมทำอะไรผิด
อือฮึ
อย่า
คือ
แค่สตาร์ทรถออกจากบ้านผมทำอะไรผิด
เดาไป
คือคุณบอบูมจะบอกว่าถ้าใส่ downpipe เนี่ยมันจะลั่นกว่านี้ใช่ไหมครับ
มันจะลั่นกว่านี้ครับ
อ่ะคุณบอบูมครับ แล้วเมื่อกี้คุณบอกว่ามันเปิดปิดวาล์วได้ทำไมคุณไม่ปิดให้มันเงียบล่ะครับ
มันต่อกับวาล์วเดิมครับ แต่ รถผมมันออกมาผมก็กดสปอร์ตออกเลย
อ๋อขับแบบ normal ไม่เป็นเหรอคะ
ก็เราเป็นซิ่ง
อ๋อ
อ๋อโอเค สรุปคือ
ของมันต้องมี
สรุปคือมันมีเปิดปิดได้
อืม
แต่ไม่ได้เปิดปิด
แต่คุณไม่ปิด
ก็ผมใช้ Akrapovic
อ๋อ ก็ต้องโชว์นิดนึง
ก็ต้องโชว์เสียงนิดนึง
ตายแล้ว
ขับท่อเดิมไม่เป็นเหรอ
นี่ซื้อมาแพงไหมครับเนี่ย
ท่อมันไม่ได้ถูกๆเลยครับ
อ๋อ ก็เลยต้องโชว์นิดนึงใช่ไหมครับ
แบรนด์พรีเมียมอ่ะ พรีเมียม
พรีเมียมหรือเปล่าครับ
อ๋อครับผม
อ๋อ โอเค อ่ะ
แล้วคุณทำไมไม่ใส่ที่อุดหูนอน
แล้ว
มันบ้านน่ะทำไมต้องใส่อีกอ่ะ
แล้วก็นี่ก็บ้านผมเหมือนกัน
โอ้โหก็เสียงให้มันข้ามบ้านฉันสิ
โอเค งั้น
คุณมีหลักฐานไหมในการที่ผมใส่ท่อ Akrapovic แล้วมันเสียงดังคุณหยิบของมาให้ผมดูเลยได้ไหม
อ๋อ หรือคุณมีหลักฐานเลยไหมครับ
คุณมีของไหม
มี
โอเคงั้นเชิญเลยครับเชิญหยิบมาเลยครับมีหลักฐานมาด้วยครับโอ้โหคุณมัดตัวแล้วครับเนี่ย
โหเรียบร้อย
เฮ้ยยกมือเดียวได้เลย
โอ้ยตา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 ยนี่ผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับเนี่ย
อันนี้ไปแอบถอดจากรถคนนี้มาหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ค่ะให้เอ่อคนรับใช้แอบไปถอดมาค่ะ
โอ้โหเฮ้ยจะบอกบอกก่อนเลยว่า
เฮ้ย นี่มันข้อหาลักทรัพย์
<laughs> เฮ้ยผู้หญิงยกท่อได้ไง
อ๋อผู้หญิงยกท่อได้
มันเบาขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ก็เพราะมันเบามากฮะ
เบามากค่ะ
คุณผู้ชมต้องบอกก่อนนะครับผมนี่คือท่อของ Akrapovic นะครับผมเป็น
โอ้โห
Akrapovic ที่เป็น slip-on
อ่าฮะ
เป็นวัสดุที่ทำมาจากไทเทเนียม
โอเคครับ
จากสโลวาเนียแล้วเป่าทรายมาแบบสวยงาม
โอ้โหเขาเรียกว่าเป็นแบรนด์ระดับประเทศ high-end ที่สุด
หล่อมากๆ เป็นแบรนด์ระดับโลกครับพี่ชาย
ระดับโลกเลยใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับคุณชิดถูกต้องครับ
โอเคครับ
คุณชิดสวนกระแสครับ คุณลองยกดูครับว่าเป็นยังไงฮะ
ขอมือเดียวนะคะมือเดียว
เฮ้ย
จริงๆไม่ต้องมือได้นิ้วก้อยก็ได้นะจริงๆ
ไม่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 นะครับเดี๋ยวนิ้วผมจะหักนะครับผม <laughs> โอเคให้ดูประมาณนี้โอเค
โอเค ก็ segment นี้เนี่ยก็คืออย่างที่บอกครับแรงม้าประมาณสิบตัวนะครับผมแรงบิดเพิ่มประมาณสิบห้านิวตันเมตร
ก็คือเยอะมากๆ
ก็คืออยู่ใน Porsche ของผมเนี่ยเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับผม
อือหือ
จี ทีสาม ของผมเนี่ยมันก็จะเท่มากๆ
โอ้โห
ไม่ใช่และเป็นรุ่นเนี่ยผมรถใหม่เก้าเก้าสอง
อ่าตัวใหม่ล่าสุด
ตัวใหม่ล่าสุด
ใส่ตัวนี้จบเลย
เท่มาก
โอเคลั่นลั่นปิดเปิดเปิดปิดได้แต่ไม่ปิด
แต่ไม่ปิด
โอเค
ก็ชอบเปิด
โอเคนะครับมันก็มีหลักฐานรับ รับมัดตัวนะครับผม <laughs> อุ้ยตายพูดผิด
หลักฐานชิ้นเบลเลอร์
<laughs> อุ้ย <laughs> ใส่เกาะใส่เตาะเหรอครับใส่เตาะเหรอครับ
เดี๋ยวอย่างนี้แล้วกันนะคุณเพนเพนหลังจากนี้ไปเนี่ยผมจะเริ่มปิดวาล์วบ้าง
โอเค
อ่าบ้างเฉยๆ
บางเวลา
โอเคนะครับ
แต่บางทีผมก็ต้องโชว์คุณสนใจจะไปนั่งรถผมไหมครับ
ไม่
แต่ทางเจ้าทุกข์ก็ต้องนิดนึงนะครับก็คือ
ไม่นั่งค่ะแต่เขาขับเองได้ไหม
โอเคได้ครับ
อ้าวตายแล้ว
ดิว
โอเค อ้าวงั้นคดีนี้จบนะครับผม
ครับ
ขอนะคะคันนี้ขอค่ะ
โอเค เคลียร์กันเรียบร้อยนะครับผมก็ถือว่าเป็นคดีนะครับอ่ะโอเคนะครับก็สำหรับเจ้าทุกข์แล้วก็คู่กรณีนะครับก็ถือว่าเคลียร์กันได้
ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นคดีนะครับก็ฝาก Akrapovic ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจผู้ชมด้วยนะครับผมก็แบรนด์ตัวนี้เป็นตัวระดับระดับโลกมีอะไรไหมครับ
ครับผม ใครสนใจนะคุณผู้ชมครับผมไลน์แอดออโต้บาร์เนี่ยนะคุณผู้ชมก็ทักมาเลยครับผมท่อ Akrapovic เนี่ยมีหลากหลายรุ่นนะครับผมให้เลือกกันนะครับคุณผู้ชมครับ ก็บอกว่ารถใช้รุ่นไหนนะครับผมอย่างเช่นพวกเอ่อ M ที่เราทำบ่อยๆนะพี่นะครับผม Porsche นะครับผมต่างๆนะ
ใช่ครับมีหมดเลยครับ
วี หก ขึ้นไปครับทักมาได้นะครับผมหล่อเสียงดีน้ำหนักเบาแรงม้าเพิ่ม แล้วก็ ถ้ามีดาวไปด้วยก็คือสุดไปเลย
ใช่ครับแล้วเปิดปิดวาล์วด้วยได้นะครับ
ถูกต้องครับและเปิดปิดวาล์วด้วยได้นะคุณผู้ชม
<laughs> มีรีโมทนะครับผม
ถ้าคุณจะออกจากบ้านแบบเงียบๆโดยที่ไม่ให้ใครรู้ทำได้ครับผม โอเค วันนี้ก็ขอฝาก YouTube Channel Facebook ไอ จี TikTok นะครับผมพี่เพนช่องไหนพี่
Autobahn Thailand ค่ะ
นะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดปักหมุดกดกระดิ่งกดทุกอย่าง follow พวกเราด้วยนะครับผมวันนี้ผมบูมวิชิตพี่เพนขอลาไปก่อนนะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ